เจริญพร เมื่อจิตมีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก ผู้ตั้งใจจดจ่อตามดูตามรู้อารมณ์จิตอยู่ตลอดเวลา ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ โดยธรรมชาติของจิตถ้ามีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก สติย่อมมีพลังงานมากขึ้น เป็นสติพละ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในพละห้า คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา แม้ว่าการปฏิบัติสมาธิ ปีติและสุขยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม แต่มีศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ก็ชื่อว่าปฏิบัติได้ผลแล้ว ยิ่งถ้ามีความเพียรมีความตั้งใจมั่น มีสติปัญญารู้รอบคอบอยู่ที่จิต การทำด้วยความมีสติ การพูดด้วยความมีสติ การคิดด้วยความมีสติ การคิดเป็นอารมณ์จิต เป็นสภาวธรรมที่ปรากฏอยู่กับจิต ในเมื่อจิตดวงใดมีสติสัมปชัญญะ ตามดูตามรู้อยู่กับสิ่งเหล่านี้แม้สิ่งนั้นจะเกิดดับอยู่ไม่หยุดก็ตามแต่เรามีสติรู้อยู่ทุกขณะจิต ในการใดแลธรรมะย่อมปรากฏแก่ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ ในการนั้นย่อมรู้ธรรมะตามความเป็นจริง ธรรมะที่ปรากฏกับจิตของผู้มีความเพียรเพ่งอยู่นั้นคืออะไร คือการทำการพูดการคิด นี่คือธรรมะที่ปรากฏกับจิตของผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อจิตออกมาข้างนอกก็มารู้อยู่ที่การทำการพูด เมื่อจิตเข้ามารู้อยู่ข้างในก็รู้อยู่ที่จิต รู้อารมณ์จิตที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา เมื่อความรู้แจ้งเห็นจริงปรากฏอยู่อย่างนี้ ความสงสัยในธรรมก็ย่อมสิ้นไป ก็เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วก็เกิดความปล่อยวาง เมื่อมีการปล่อยวางคือการสละคืนซึ่งกิเลส จิตก็ย่อมพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งหลายทั้งปวงลงได้ เจริญพร
เมื่อมีการปล่อยวาง คือการสละคืนซึ่งกิเลส จิตก็ย่อมพ้นจากความทุกข์